ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดบ้านหนองเอี่ยวใน หมู่ สิบสี่ ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เริ่มงานวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เก้า วัน เก้า คืน กลางคืนชมมหรสพมากมาย พร้อมตักไข่ปลาการกุศล ร่วมจัดงานโดยพี่น้องบ้านหนองเอี่ยวในทุกท่าน ติดต่อประสานงานได้ที่ผู้ใหญ่ทองคำจิตนุกร โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ และนายสมชายทิพดี ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หก อย่าลืมอย่าพลาด เที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดบ้านหนองเอี่ยวใน เก้า วัน เก้า คืน